วันนี้เราก็จะมากลิ้งด้วยล้อกลิ้งสปริงเหมือนดังเช่นเคยเมื่อวานนะคะทุกคน เราก็จะมาทำ challenge กลิ้งด้วยล้อกลิ้งสปริงเนี่ย 30 วัน challenge กลิ้งสร้างกล้ามเนื้อ 30 วัน วันนี้วันที่ 2 แล้วนะจ๊ะทุกคน กลิ้ง 3 นาทีจ้า การกลิ้งนะจ๊ะทุกคนคือการออกกำลังกายแบบ ฝืนธรรมชาตินะคะ ก็จะบาดเจ็บได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้ดีก่อนที่จะฝึกกลิ้งนะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อน ค่อยกลิ้งจ้า และที่สำคัญเราต้องหาล้อกลิ้งที่เหมาะกับตัวเราด้วยนะคะ อย่างตัวเองสูงวัยแล้วก็ต้องใช้แบบสปริงดึงกลับอัตโนมัติเป็นตัวช่วยในการกลิ้งนะคะ ใครที่ชอบ ในการออกกำลังกายแบบล้อกลิ้ง ต้อง ศึกษารายละเอียดดีๆนะคะ ไม่ฉะนั้นเราอาจจะบาดเจ็บได้จ้า